การตรวจหาค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงหรือค่าฮีมาโตคริตนะคะ หลังจากที่เราเจาะเลือด ใส่เข้าไปใน tube hematocrit tube แล้วนะคะ มีดินน้ำมันปักอยู่ที่ปลายด้านหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในเครื่องปั่นนะคะ เปิดฝาดำนะคะ แล้วเอา tube hematocrit เนี่ยใส่เข้าไปในร่อง ซึ่งร่องจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ร่องด้วยกันนะคะ เวลาวางให้เอาดินน้ำมันเนี่ยหันออกทางด้านนอกเสมอนะคะ ในการวางถ้าเราปั่นอันเดียวนะคะ เราจะต้องหา hematocrit tube เปล่าเนี่ยมาวางไว้อีกทางด้านหนึ่งเพื่อถ่วงสมดุลนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวแผ่นดำเนี่ย มาปิด นะคะ หมุนให้แน่น แล้วถึงจะปิดฝาเครื่องปั่น จากนั้นนะคะ เราจะหมุนเวลาในการปั่นอยู่ที่ ห้า นาที พอครบเวลา ห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดเครื่อง หมุน ฝาดำออก และหยิบ tube hematocrit tube ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นว่า ตัวเม็ดเลือดกับน้ำเลือดจะแยกออกจากกันนะคะ เม็ดเลือดจะหนักกว่าก็จะลงมาอยู่ทางด้านล่าง น้ำเลือดจะอยู่ทางด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาอ่านค่าความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดง โดยใช้ตัวแผ่นตรวจฮีมาโตคริตนะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองเส้นนะคะ เส้นล่าง แล้วก็เส้นบนนะคะ เส้นล่างเราจะให้ตรงกับตำแหน่งของ ดินน้ำมันตัดกับเม็ดเลือดแดง ส่วนเส้นบนนะคะ เราจะเลื่อนให้ตรงกับขอบบนสุดของน้ำเลือด จากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัวแผ่น มาพาดผ่านตรงตำแหน่งระหว่างเม็ดเลือดกับน้ำเลือดนะคะ แล้วก็อ่านค่าที่ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะได้เป็นค่าฮีมาโตคริตค่ะ